สวัสดีค่ะ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู
The Ankara Hotel Istanbul เอ้ย ไม่ใช่ The Ankara Hotel The Ankara โรงแรม Ankara The Ankara Hotel เมือง Ankara ประเทศตุรกี ตุรกี เปลี่ยนชื่อละ โทคี โทไค โทคิช
นอนคนเดียวแต่มีสองเตียงนะจ๊ะเพื่อนๆ ใครสนใจจะนอนกับป้ายกมือขึ้นยูฮู
ดูห้องน้ำกันหน่อย โอเค เดี๋ยว ได้ เสียดาย ไม่มีอ่างแช่น้ำนะคะ แต่ไม่เป็นไร โอเค อย่างน้อยๆมี โอเคน้ำ มีคนสวย มินิมา อืม มีอะไรมั่ง อ้าว เปิดไม่ถูก โอเค
มาถึงก็มืดค่ำแล้วได้เวลาอาหารเย็นไม่ต้องไปไหนละค่ะลงไปข้างล่างทานอาหารเย็นกับป้ากันค่ะเพื่อนๆ สร้างความประหลาดใจให้ป้ามากๆไว้ที่นี่แช่เย็นนะคะ เพราะอากาศมันร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ถามว่าหมดไหม หมดจ้า อาหารป้าวันนี้ค่ะ
ปลา กินปลาจะได้ฉลาดฉลาด
มื้อค่ำผ่านไปพร้อมไวน์แดง ป้านอนหลับฝันดีทั้งคืนได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ อาหารเช้าเพื่อสุขภาพนะคะ อาหารเช้าที่นี่สำหรับป้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งโรงแรมเราสามารถจองมีอาหารเช้าหรือไม่มีอาหารเช้าได้ค่ะ จ่ายเพิ่มอีกเล็กน้อยเท่านั้นเอง ป้าก็เลยจองพร้อมอาหารเช้าค่ะ ด้านข้างโรงแรมจะเป็นสถานีรถไฟและก็สตาร์บัคพร้อมร้านกาแฟอีก สองสาม ร้านค่ะเพื่อนๆ และระเบียงฝั่งนี้เราสามารถเดินออกมาจากห้องอาหารเช้าได้ค่ะ มุมหนึ่งเราจะสามารถมองเห็นสนามแข่งวอลเลย์ได้ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ป้าเลือกโรงแรมนี้ เพราะสามารถเดินไปสนามประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรค่ะ ทะลุสถานีรถไฟไปเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ สะดวกสบายมากค่ะ ยกเว้นไม่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งเท่านั้นเอง <laughs> เพราะอาหารเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นตามมาอีกหนึ่งมื้อค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจทานกับป้ามาเลยจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ Pa Nok ซ่า พาซิง ยู